พูดออกมาจากใจสิตอนนี้ เมื่อเข้าใจและพูดออกมาจากใจ จะได้ไม่กลับไปปฏิบัติผิดพลาดอีก
ก็ ถ้าเกิดว่าอย่างที่พ่อหลวงพ่ออธิบายนะคะก็คือ เมื่อถ้าเกิดเราไปรู้ถ้าเกิดเรารู้สึกโกรธ มันก็เป็นธรรมชาติของเราค่ะมันเป็นธรรมชาติที่ เราเป็นอยู่แล้ว แล้วสมมุติถ้ามันโกรธขึ้นมา เราก็ ไม่ต้องไปยึดถือมันไม่ต้องไป รู้สึกมันโกรธแล้วก็จบไม่เอามา คิดแล้วก็ เครียดมาแค้นต่อเรื่องนั้นต่ออะค่ะ ค่ะ
ถูกต้องมากเก่งมาก มีอะไรไหมที่อยากจะพูดออกมาจากใจ ให้ ลุงป้าน้าอายายๆเขาเนี่ย เขาจะได้รู้มั่ง มันดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ พบหลวงตาเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเอง ไม่ได้เข้ามาไม่ค่อยได้ไม่ได้เคยมาส่งการบ้านนี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยนี่ครั้งแรก อยากจะพูดอะไรออกมาจากใจอ่ะ พูดได้เต็มที่เลย เพื่อเป็นประโยชน์ แก่ทุกท่าน
ก็ หนูก็เคย ตอนแรกหนูก็เคยนั่งสมาธิมาบ้างอะค่ะแล้ว แต่ว่า ตอนนั้นไม่แค่แค่นั่งสมาธิแค่รู้แล้วก็ นั่ง นั่งแค่แบบแป๊บเดียวค่ะแล้วก็ไม่ได้มาพิจารณาจิตในแบบทุกตลอดเวลาแบบเวลาเราทำอะไรหรือว่าเราคิดอะไรในชีวิตประจำวันนะคะแต่ว่าพอได้เริ่มรู้จักเริ่มฟังแล้วก็ เริ่มมา มาพิจารณาแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบที่มันมีสติปัญญามากขึ้นนะคะหนูก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรรู้สึกว่ามันมีสติมากขึ้นจากที่ว่าแต่ก่อนนะคะ หนูรู้สึกว่าทำเวลาเราทำอะไรแล้ว เราทำโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวอย่างเวลาเราโกรธแล้วเรา อย่างถ้าเกิดหนูหนูทะเลาะกับแม่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดหนูโกรธแล้วหนูก็ เถียงเขาหรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึก ทำให้เขารู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นหนูก็ เพราะว่าเราไม่มีสติเวลาเราเราทำอะไรลงไปเราเลยไม่รู้ว่าเรา เราทำผิดหรือว่าถูกเงี้ยค่ะเราคิดว่าเราเรารู้สึกยังไงเราก็ทำออกไปอย่างนั้นนะคะ โดยที่เราไม่มีสติเลยเวลาเราทำเราไม่มีสติแต่ว่าอย่างที่หนูเคย เคยพบหลวงตาค่ะแล้วก็ถามหลวงตาว่าเวลาหนูไม่มีสติแล้วหนูต้องทำยังไง ทำไมหนูถึงเป็นอย่าง
เดี๋ยวพบพบหลวงตาไหนตอนใส่บาตรเหรอ
ตอนใส่บาตรอะค่ะ
อ๋อมาส่งการบ้านอีกครั้งแรกอ๋อแต่แต่ใส่บาตรบ่อยเนาะพบพบใส่บาตรอยู่
ค่ะมีครั้งหนึ่งที่หนูเคยใส่บาตรกับหลวงตาแล้วก็
ถามตอนนั้นเลย
ทำ ค่ะแล้วหลวงตาก็อธิบายให้หนูฟังเรื่องสสติอะค่ะบอกช่วงนั้นหนูไม่ค่อยมีสติเลยคือแบบ มันมันเป็นบางช่วงอะค่ะแล้วแบบช่วงนั้นหนูก็เวลาหนูทำอะไรแล้ว หนูก็เวลาโกรธหนูก็หนูก็ระบายออกไปเลยโดยที่แบบเราไม่ได้คิดถึงคนที่เขารับความรู้สึกของเราอะค่ะ แล้วพอหนูฟังจากที่หลวงตาพูดค่ะวันนั้นหนูก็เริ่มเข้าใจมาก
หลวงตาพูดยังไงนะลืมไปแล้วหนูถามยังไงหลวงตาพูดไปยังไง
ตอน ตอนนั้นหนูบอกหนูถามหลวงตาว่า หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูไม่ค่อยมีสติอะค่ะแล้วหลวงตาก็อธิบายหนูมาว่า สติมันหรือว่าอารมณ์ที่มันทำให้เราไม่มีสติอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับ คลื่นทะเลอะค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นหนูก็เลยหนูก็ตอนนั้นตอนแรกที่ฟังหลวงตาหนูก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดค่ะหนูก็ มาตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยได้ฟังคลิปด้วยแล้วก็ แล้วก็ไปพอพอหลวงฟังหลวงตาพูดหนูก็เริ่มฟังคลิปมากขึ้นแบบหนูอยากเข้าใจว่าที่หลวงตาพูดคือมันหมายถึงอะไรอะค่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงอะไร
แล้ว ก็ คลื่นที่หลวงตาเคยบอกหนูอะค่ะก็คือเหมือนเหมือนแบบอารมณ์ที่แบบบางทีแบบ เหมือนเวลาเราไม่มีสติ อารมณ์เข้ามาเราก็ไม่รู้สึกอารมณ์อะไรมาเราไม่รู้เรื่องเราพูดเรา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 คิดอะไรเราไม่รู้เลยเราไม่เข้าใจมันเลยเราไม่ เราไม่มีเราเหมือนเราไม่มีสติอะค่ะค่ะแล้วพอ พอฟังหลวงตาพูดมันเหมือนเริ่มมีสติมากขึ้นเหมือนมัน เหมือนมันคิดได้อะค่ะพอมันเริ่มคิดได้เราก็เริ่มไปศึกษาแล้วก็ พอพอศึกษามากขึ้นแล้วเราก็ เข้าใจมันมากขึ้นว่าไอ้สติไอ้อารมณ์ประมาณนี้มันคืออะไรแล้วเราก็เริ่ม เริ่มที่จะพิจารณาจิตของเรามากขึ้นว่ามันมันเกิดอะไรกับเราเวลาเราจะทำอะไรเวลาเราจะพูดอะไรเราก็ระมัดระวังว่าเออเราจะทำให้เขารู้สึกยังไงกับเราค่ะแต่ว่าบางทีเวลาอย่างที่วันนี้หนูถามหลวงตาค่ะเรื่องโกรธอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นบางครั้งที่แบบ ที่ที่หนูหนูก็พยายามควบมันหนูควบคุมมันได้ว่า หนูไม่ไประบายความโกรธนี้ใส่ พ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่เข้าใจว่าความโกรธที่หนูเป็นอยู่มันมันถูกไหมมันผิดยังไงอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
แต่ฟังวันนี้แล้วเข้าใจแล้ว
วันนี้เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าถูก ใครจะซักหนูมั่ง เออหนูหนูนี่ใครใครอยากซักอ่ะอ่ะ กำลังเข้าใจใหม่ๆชัดเจนใหม่ๆในความรู้สึกอยากจะซักอะไรบ้างอ่ะ อยากซักอะไรไหมอ่ะใครใครอยากซักอะไรอ่ะ
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ โยมฟังน้องเขาแล้วก็
น้องอะไรนะเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
บีค่ะ
บีน้องบี
น้องบีนะคะ
ค่ะ
เออ คือจิตของโยมอ่ะ คงคล้ายๆกับน้องบีอะค่ะหลวงตาเป็นคนโมโหร้ายเวลาโมโหแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีสติมันเหมือนกับเขื่อนที่พร้อมที่จะพังตลอดเวลา หลวงตา พอมีสติถึงจะมารู้ว่าโอ้เราทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยหลวงตา ก็คือตอนนี้ ใช้ดูจิตเพื่อให้มีสติขึ้นค่ะหลวงตาการดำเนินการนี้ ไม่ทราบว่าน้องน้องบี มีความคิดเห็นยังไงคะ
เออน้องบีจะช่วยพี่พี่ก็ยังไงพี่เข็มป้าเข็ม <laughs> ยาย
ยายนะคะหลวงตา
เออบีจะช่วยยายเข็มยังไงอ่ะ
ถ้าเกิดจากที่หนูเป็นมานะคะ หนูก็คิดว่า เวลาเราไม่มีสติเรา หนูก็ใช้วิธีการพิจารณาตัวเองมาเรื่อยๆค่ะจากตอนแรกที่ไม่เคย ที่ไม่ค่อยมีสติเลยที่แบบว่าเหมือนทำอะไรเราก็ เราเราทำปุ๊บเราก็แสดงออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กลับมาดูตัวเองว่ามันเกิดอะไรกับ มันเกิดอะไรกับเราทำไมเราถึงทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มตอนนี้เราเริ่มรู้ตัวแล้วค่ะว่าเรา เราโมโห แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรกับตัวเราเราก็ เราก็เหมือนพยายามที่จะมาพิจารณาตัวเองว่า ตอนนี้เราเราทำอะไรอยู่ สมมุติถ้าตอนนี้เรากำลังคุยกับคนคนนึงอยู่แล้ว แล้วเขา แล้วเขาทำให้เราโกรธ เราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่ แต่เราไม่แสดงออกไปว่าเราโกรธใส่เขาเราก็รู้แค่ตัวเองว่า เราแค่รู้ตัวเองว่าเราโกรธอยู่อะค่ะ แล้วก็พิจารณาว่าเราโกรธอยู่ไม่ไม่ ไม่โมโหใส่เขาอะค่ะแค่เรารู้กับตัวเราก็พอค่ะ
มันมันคล้ายๆ safety cut หรือเปล่าคะที่ว่าไปไปดับอารมณ์ได้เลยเวลา น้องบีโกรธเนี่ย มันมันดับอารมณ์ได้เลยกระทันหันไหมคะหรือต้องลากยาวไปสักหน่อยนึง
ไม่ ไม่ได้ดับค่ะ มันไม่ถ้าเกิด มันไม่ได้ดับเลยอะค่ะแบบ เราแค่เราแค่ไม่มเราแค่ไม่ไปพูดใส่เขาต่อค่ะเราแค่
อ๋อ
เราแค่รู้ว่าเราโกรธแค่เราอยู่กับตัวเราอะค่ะว่าเราโกรธ เราไม่ไม่ต้องไปเถียงเขาไม่ต้องไปว่าเขาแต่แค่เรากลับมาดูตัวเองอะค่ะว่ากำลังโกรธอยู่อะค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นมีสติอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะก็มันต้องมันต้องทำไปเรื่อยๆค่ะแบบตอนแรกก็ทำไม่ได้ค่ะต้องต้องต้องคอยพิจารณา ต้องคอยพิจารณาตัวเองตลอดใช้เวลาในการทำอะค่ะ
แล้วเวลาโกรธถ้ามีมันมันมีสิ่งที่ติดค้างในใจอ่ะ น้องบีถ้าเป็นน้องบีน้องบีจะใช้ธรรมะตัวไหนคะที่จะ แกะตัวนี้ออกได้ไอ้สิ่งที่ติดค้างในใจมันแกะออกยากสำหรับยายนะ
เวลาเราโกรธ
อ่า เดินไป สิบกิโลยังมันยังติดค้างอยู่ในใจอย่างเงี้ย จะมีธรรมะตัวไหนคะที่ช่วยแบ่งเบาคลี่คลายในใจออกอะไร อันนี้ใช่ค่ะคล้ายๆเอาไฟมาเผาเรานอนนอนก็ยังคิดเลยคิด
ใช่
อะไร
ก็
ก็ยายก็ก็เป็นแล้วทีนี้ก็พยายามจะแก้ คือไม่ใช่นิสัยแล้วเขาเรียกสันดานเลย ต้องแก้ตัวนี้แต่ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องบีมีสติในการปรับอารมณ์ได้ไวยายก็อยากจะรู้ว่าใช้ธรรมะตัวไหนที่มันดับอารมณ์เราที่มัน มันเผาผลาญเราเองอ่ะ ตอนนี้ยายนี่ก็เป็นสิ่งที่ติดค้างในใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสักประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยายก็พยายามอยู่ก็เมื่อกี้ฟังหลวงตาเรื่องการติดค้างในใจ ก็ฟังก็พอเข้าใจแต่เข้าใจแต่ก็ พยายามจะแก้อยู่ ค่ะหลวงตา
หนูจะบอกอย่างหนึ่งคือ เหมือน แม่หนูอะค่ะก็แต่ก่อนแม่หนูก็เป็นคล้ายๆกับ ยาย เขาก็จะแบบเวลาเขาคิดอะไรเขาก็จะคิดอยู่อย่างนั้นคิดคิดเขาเป็นคนเหมือนคิดมากค่ะเวลาโกรธก็คือคิดมาก เหมือนเป็นคนคิดมากเลยอะค่ะแล้วก็ หนูก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนที่จะทำให้เขาแบบดีขึ้น หนูก็เลยพาเขาเข้าวัด แล้ว เขาก็เริ่มดีขึ้นเหมือนเขาเริ่มเหมือนก็คือแต่ก่อนเขาไม่มีสติ เหมือนเขาไม่ค่อยคือเขารู้เขาคิดอะไรเขาก็คิดวนอยู่อย่างนั้นมันเลยแล้วเวลาหนูเห็นแม่ เหมือนแบบว่าเขาเขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาทุกข์อะค่ะ หนูก็รู้สึกไม่ ไม่อยากให้เขาทุกข์แบบนั้นแล้วก็ก็เลยไม่รู้จะใช้วิธีไหนพยายามทำหลายๆอย่างแต่ว่าก็พูดแต่ว่าเป็นการพูดนะคะ ก็เขาก็ยังไม่เข้าใจก็เลยลองพาเขาเข้าวัด แล้วเขาก็เริ่มมีสติมากขึ้นพอเริ่มมีสติมากขึ้นเขาก็เริ่มไป เขาก็เริ่มสวดมนต์ เขาอันนี้คือเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็เริ่มจากการกลับมาบ้านแล้วก็คือกลับมาสวดมนต์ทำทำบุญแล้วก็ พอมาเจอกับหลวงพ่อหลวงตาค่ะ ก็เริ่มมาฟังธรรมมากขึ้นแล้วเขาก็พอเวลาหนูพูดจากแต่ก่อนที่ขึ้นเวลาหนูพูดเวลาหนูบอกเขาเขาก็จะไม่เข้าใจแต่ว่า แต่ว่าหลังๆมาคือพูดแล้วบอกเขาเขาก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าที่หนูพูดที่หนูบอกว่าไม่ให้คิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างต้องใช้หนูคิดว่ามันต้องใช้เวลาตัวหนูเองก็ต้องใช้เวลาที่ที่จะทำให้เป็นแบบนี้ค่ะ แม่ก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าแม่หรือว่ายายอะค่ะก็ ก็คือตอนนี้ก็อายุเยอะมากก็อายุ <laughs> เริ่มมีอายุแล้วอะค่ะแล้วก็เลย แบบก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะไม่ต้องรีบอะค่ะหนูคิดว่ามันจะมีวันนึงที่เขาจะดีขึ้นกว่านี้อะค่ะแล้วมันก็ดีขึ้นทุกวันตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ นมัสการค่ะหลวงตา โยมก็ปฏิบัติมานานแต่ก็ ใช้เวลาจนหลวงตาบอกว่ามันจะไม่ทันแล้วว่างั้น แต่โยมก็จะพยายามค่ะหลวงตา นิสัยที่ไม่ดีก็จะพยายามละวางมันค่ะ
ก็ที่โยม บีน้องบีเนี่ย เขาเขาบอกเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ดีมากนะที่บอกกับยายเข็มที่บอกว่าเราโกรธเขาเนี่ย คนที่เราไปโกรธเขาเนี่ยเขาก็มีความสุขสบายมีความเป็นอยู่ตามปกติของเขาอะแต่เราสิกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นไฟมาเผาใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอึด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  กลายเป็นว่าเอาไฟมาเผาใจ อยู่ ตลอดเวลาเลยอะแต่คนที่เราไปโกรธเขาเขาก็กินอิ่มนอนหลับมันก็สบายเขาไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเราเห็นโทษอันเนี้ยว่าโอ้ยเราไปโกรธเขาแต่เขาเนี่ยกินอิ่มนอนหลับสบาย ไอ้ความโกรธในใจเราแล้วเราจะเอาไฟเอาเผาใจเราให้เป็นทุกข์เดือดร้อนมาบีบคั้น สุขภาพก็เสียเส้นโลหิต ไอ้อะไรนะเส้นเลือดหัวใจก็จะตีบไปทีละเส้นละเส้นในสมองก็จะฝ่อๆไปเรื่อยเพราะว่ายิ่งยิ่งเครียดมากโกรธมากมันก็ยิ่งสมองมันก็ยิ่ง เครียดมากมันก็จะเรื่อง เวลามีความโมโหทีเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้ปมปมประสาทในสมองเนี่ยปมกระแสไฟฟ้าในสมองที่ปมประสาทเนี่ยมันก็จะตายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นอัลไซเมอร์ แล้วเส้นเลือดหัวใจก็จะตีบอีกด้วย เนี่ยมันโอ้โห แต่คนที่เราโกรธเขาเขาไปสุขสบายมากเลยแต่เราที่แย่เลยสุขภาพก็เสียไฟก็ไหม้กายไหม้ใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยกลายเป็นเส้นเลือดในสมองก็ตีบแตก แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วแถมเส้นเลือดหัวใจก็ต้องบายพาส เนี่ยมันไม่เห็นคุ้มกันเลยพอเห็นโทษแบบนี้มันก็ ยอมสละความโกรธทิ้งไปได้ความแค้นเคืองกังขาผูกจะเจ็บอาฆาตพยาบาทไปได้มันต้องเห็นโทษไม่เห็นโทษใครไม่ยอมสละแล้ว มันต้องเห็นโทษถึงจะยอมปล่อยวางไม่เห็นโทษมันก็ยึดเอาไว้ เอาไฟมาเผาไว้ถ้าไม่เห็นโทษของการที่มาไฟเอาไฟเอาเผาเรามันก็ไม่วางแล้วไม่มีใครวางได้หรอก เนี่ยที่บีเขาพูดอยู่อันแรกก็ดีมากเลยตอนแรกที่บอกว่าโกรธเขา เราแย่เอาไฟเอาเผาเราแต่คนอื่นเขาสบาย หลวงตาเนี่ย ไอ้ พอมันโกรธขึ้นมาเนี่ยโมโหขึ้นมาเนี่ยมันจี๊ดหัวใจเนี่ยมันเหมือนจะหยุดเต้นเลย มันเจ็บมันปวดในในหัวใจเนี่ยในหัวใจที่เป็นเป็นใจเนื้อเนี่ย มันมันมันเจ็บไปถึงในหัวใจที่เป็นหัวใจเนื้อนี่เลยอ่ะมันจี๊ดเลยเรามาคิดโอ้โหมัน โทษของความโกรธนี่มันร้ายกาจมากเลย ยังไงเราก็ต้องหาหนทาง กำจัดมันให้ได้หาหนทางสละมันออกให้ได้ปล่อยวางมันให้ได้ วิธีง่ายๆของหลวงตาก็คือว่าไปขอขมาเลย ไปกราบขอขมาคนที่เราโกรธเขาอย่าไปคิดว่าใครผิดใครถูก แต่ ขอขมาเขาก็เพราะว่า เราเนี่ยผิดที่โกรธเขา ไม่ต้องพูดเลยว่าใครผิดใครถูกที่เป็นเหตุทำให้โกรธถ้าไปคิดอย่างนี้มันจึงโกรธตาย ต้องไม่ต้องคิดเลยว่าใครผิดใครถูก แต่มันผิดตรงที่ไปโกรธเขานี่เนี่ยมันผิดแล้วตรงเนี้ยกราบขอเขามาเลย พอขอเขามาด้วยใจอ่ะ มันก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรค้างในใจ มันก็มันก็หมดไปจางไปก็หมดไปจางไปหมดไปจางไปเอง แล้วก็ไม่ติดในความรักและความชังเพราะว่าเอามาติดแล้วมันโอ้ยมันเจ็บหัวใจมันปวดหัวใจมันเป็นความทุกข์จริงๆ พอเห็นโทษของมันแล้วค่อยๆละไปละไปละไป ไม่รู้จะเอามาค้างไว้ทำไมทั้งความรักและความชังมีโทษเยอะมีโทษมหันต์ มันพอมัน โกรธใครนี่ไปขอเข้ามาเลยกราบขอเข้ามา กราบขอเข้ามา แล้วก็ พอขอเข้ามาแล้วก็แล้วไปเลยเลิกไป ไม่ติดไม่มาติดมาค้างไว้ไม่งั้นมันปวดหัวใจ เจ็บเจ็บในหัวใจจริงๆมันเจ็บมันปวดในหัวใจ ไม่รู้จะมาเก็บไว้ทำไมแบกไว้ทำไมเดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยวก็ตายไปเพราะว่าความโกรธเอาไฟเอาไฟความโกรธเผาใจตายจนตายไปหรอก บีอยากจะเสริมอะไรให้ยายหน่อยไหมให้ยายชื่นหัวใจหน่อยไหม อ่าเอาพูดพูดเสริมอะไรให้ยายชื่นหัวใจหน่อย
ก็ ยายยังมีเวลาอยู่ค่ะยังทำต่อได้ค่ะ <laughs> ก็ให้ขอให้ยายสู้ๆค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะกราบนมัสการหลวงตาค่ะ
สาธุ